สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี FC ช่องตรีฮักเกษตรนะคะ มื้อนี้เราจะมาตรวจงานจักหน่อยแน่นะคะพี่น้อง ตรวจงานหยัง ตรวจงานสวนปาล์มนะคะเป็นสวนปาล์มของช่องฮักนาอีสานนะคะ ซึ่งอาทิตย์สัปดาห์กว่าๆแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มาปลูกทุเรียนเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ได้มาเก็บปาล์มซอยนะคะ ซึ่งเพิ่นลงมือเฮ็ดเองเลยในส่วนของช่องตรีฮักเกษตรเป็นคนสับ แต่ว่าช่องฮักนาอีสานนี่เพิ่นเป็นคนเก็บนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจเบิ่งกันว่าช่องฮักนาอีสานน่ะเพิ่นเฮ็ดงานเรียบร้อยบ่พี่น้องเลาะมาเมิดเกือบสิทั่วแล้วค่ะพี่น้องมาเบิ่งมาเห็นจุดจุดหนึ่งเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่ผ่านเด้อพี่น้องนี่เฮ็ดงานสวนปาล์มนี่บ่ผ่านห้องช่องฮักนาอีสานนี่เดี๋ยวมาพาเบิ่งกันว่าเป็นหยังจึงว่าบ่ผ่านนะคะ นี่ค่ะพี่น้องร่องรอย โอ้ยเบิ่งติละค่ะ 2-3 โลอยู่เด้อนี่เด้อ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 คือบ่เก็บไปให้แน่พูนล่ะพูนคูลงโคบโคบหนึ่งทลายเหรอเด้อพี่น้องเด้อนี่อย่าพาไปเบิ่งอีกเห็นอีกอยู่นี่ทำงานไม่ผ่านเด้นี่ เดี๋ยวสิหักค่าแรงช่องฮักนาอีสานเด้นี่เบิ่งอีกติละพี่น้องเนี่ยนี่อีกสองทลายเบิ่งติละจนว่าหน่วยมันเหี่ยวสามทลายเลยนี่สามทลายนี่ ตีน้ำหนักออกมาน่าจะประมาณได้จักกิโลได้ถึง15 กิโลบ่15 กิโลกิโลละ9 บาทเป็นเท่าใดพี่น้องคิดเบิ่งเงินติละนี่บ่ผ่านบ่ผ่านสอบบ่ผ่านเด้อนี่ รอบนี้กลับมาแก้โตใหม่อีก2 เดือนข้างหน้านี่มาแก้โตใหม่เด้อนี่ งานสวนปาล์มนี่บ่ผ่านนะคะ ช่องฮักนาอีสานนี่ ช่องตรีฮักเกษตรมาตรวจงานแล้วนี่เบิ่งเด้อนี่บ่ผ่านเด้อนี่เด้อคลิปนี้ฝากไปถึงช่องฮักนาอีสานเด้อพี่น้อง ผู้ใดหูจักเพิ่นก็ซอยแชร์ไปให้เพิ่นหูจักแน่นี่นี่ให้มาเก็บปาล์มซอย แต่ว่าทิมไว้เฮ็ดหยังนี่สามทลายนี่ จนว่าเหี่ยวค่ะ เพราะว่ามันผ่านไปได้อาทิตย์กว่าแล้วนะคะพี่น้องทลายนี่ก็ยังบ่ปานใดแต่ว่าสองทลายนี่เหี่ยวแล้วนะคะหน่วยมันเหี่ยวแล้ว เพราะว่ามันสุกเต็มที่แล้วค่ะพี่น้อง เท่าที่เห็นนี่3แล้ว เดี๋ยว ย่างหน้า เดินหน้ารอบไปเบิ่งอีกเรื่อยๆก่อนพี่น้องว่ายังมีหลงเหลืออีกบ่ที่ยังบ่เก็บนะคะต้องตรวจงาน หลังจากที่เฮาเก็บไปแล้วนี่เฮายังบ่ทันได้เข้ามาสำรวจแปลงอยู่ว่าเพิ่นเก็บไปเบิดบ่ จนผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยเพิ่งได้กลับมาตรวจงานนี่ ทิมร่องรอยไว้หลักฐานไว้เลยนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งตรงจุดอื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งหญ้าที่เฮาให้เพิ่นมาฉีด หญ้าในแปลง สวนปาล์มให้เนี่ยค่ะมันก็เริ่มทยอยตายแล้วเนาะแต่ว่า หญ้าตรงใดที่มันค่อนข้างที่จะตายยากแน่ก็จะเป็นประเภท หญ้าค่าหญ้าไส้นะคะพี่น้องหญ้าไส้หญ้าป้องน้อยนะคะเนี่ยยังเขียวๆอยู่ก็มี แต่ว่าตรงประเภทหญ้าดอกขาวหญ้า ไมยราบ นะคะ ก็จะตายดีอยู่ นะคะ เบิ่งบริเวณรอบๆเนาะเดี๋ยวเราตรวจงานเบิ่งก่อน ปาล์มก็เริ่มค่อนข้างที่จะ ดกขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง เต็มข้อทุกต้นเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวให้หญ้าตายดีกว่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยมาเพิ่มให้เพิ่นนะคะ ปุ๋ยมาเพิ่มให้เพิ่นจักหน่อยเนาะเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่แต่ทลายใหญ่ๆเนาะ รอบที่แล้วก็ รู้สึกว่า จะได้หลายกิโลอยู่นะพี่น้องที่เพิ่นสับไปเนาะ แต่เป็นหยังทลายบางใหญ่หนึ่งคือเก็บไปบ่เบิดเนาะตั้ง3ทลายพุ่น เบิ่งค่ะ เต็มข้อเต็มข้อเลย นี่ค่ะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่เฮามาซ่อมแซมนะคะแทนต้นที่มันตายเนาะ จื้อได้ว่าประมาณนี้นะคะที่เฮามาซ่อมแซม ก็ถือว่าผลผลิตในสวนนี่ สวนในเนื้อที่6 ไร่นี่ ผลผลิตเพิ่นออกมาได้ เป็นที่พอใจแน่อยู่นะคะพี่น้อง เนื่องจากว่ามันบ่รกแล้วก็มันบ่แช่น้ำนะคะเบิ่ง สวยงามเลย แต่ว่าก็จะมีพวกหญ้าเนาะ คือจั่งที่ว่าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นหนามผีหมอบ หนามผีหมอบนี่คือภาษาไทยเพิ่นก็จะเอิ้นไมยราบนะคะพี่น้อง มันเป็นหนามๆ แล้วก็ดอกสีม่วงๆ นะคะ มันจะขึ้น เฮาก็เลยต้อง ให้ คนงานเพิ่นมาฉีดกำจัดหญ้านะคะ ซึ่งกะ เดือนสิเข้า 2 เดือนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย พวกหญ้าประเภท เห็นบ่คะ ตายดีเลยแหละค่ะ แต่ว่าก็ยังมีบ่ล้อมบ่แหลม คือมันอาจจะบ่ถืกในส่วนของ ยาที่เพิ่นมาฉีดเนาะ มันก็เลยบ่ตาย เบิ่งต้นนี่แฮงดกค่ะพี่น้องนี่ สวยงามเลย ตรงจุดใดที่น้ำมันแช่นี่ มันก็มีต้นเหลืองคือกันนะคะ คืออีกแปลงหนึ่ง คือแปลงของช่องตรีฮักเกษตรเนี่ยค่ะ น้ำก็ยังมีบางจุดที่มันมีขังอยู่นะคะ และตรงใดที่น้ำขังนี่สังเกตเบิ่ง ปาล์มก็จะคล้ายๆ กัน คือมีอาการ ใบเหลืองนะคะ เพราะว่าน้ำมันแช่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็มีน้ำแช่แน่ ตรงจุดใดที่น้ำบ่ขังนี่ก็คือเพิ่นถือว่าเพิ่นกะ ติดดอกออกผลได้ดีเลยล่ะค่ะ สมบูรณ์ดีเลย นี่ค่ะ แต่ว่าในส่วนของทางปาล์มตอนนี้ก็เริ่มออกสีเหลืองๆ แน่ละค่ะ ต้องเติมแร่ธาตุอาหารให้เพิ่นแน่ ช่วง กะหลายเดือนที่ผ่านมาล่ะค่ะ เฮาก็มีการใส่ ขี้ไก่แกบแน่อยู่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ยังมีร่องรอยการ ใส่ขี้ไก่แกบของเฮานะคะ เฮาใส่ต้นละหนึ่งกระสอบนะคะพี่น้อง เนี่ย ก็จะเหลือแค่ในส่วนของแกบแค่นั้นล่ะค่ะ ที่เขาสมมาผสมในส่วนของขี้ไก่เนาะ ซึ่งเป็น ขี้ไก่ผง ขี้ไก่จากคอกนะคะพี่น้อง ซึ่งเข้ากับผสมกับในส่วนของแกบดิบเนาะ เพื่อที่จะดับกลิ่นของขี้ไก่นะคะ นี่นะคะ เบิ่งต้นเพิ่นก็ใหญ่อวบสมบูรณ์ดีเลยล่ะค่ะ แปลงนี่ ใส่ปุ๋ยแหน่จักหน่อยนี่เลิศเลยล่ะค่ะ เบิ่ง ทะลายปาล์ม ก็ถือว่าสียังเข้มอยู่นะคะพี่น้อง อีกจัก 2 อาทิตย์พุ้นล่ะค่ะ 2 อาทิตย์จังจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นเวลาที่เฮาจะสามารถที่จะมาเก็บผลผลิตได้ ก็จะมีออก ใกล้ๆ สีน้ำตาลแน่ แต่ว่ากะ ถ้าเป็นประมาณนี้ก็น่าจะประมาณอีก 2 อาทิตย์นะคะ จึงจะสีออกเป็นสีส้มนะคะพี่น้อง เนี่ยก็ถือว่าทะลายใหญ่พอสมควรเลยล่ะค่ะนี่ คลิปนี้เฮาก็พามาเบิ่งเนาะ มาตรวจงานในส่วนของสวนปาล์มแปลงเนื้อที่ 6 ไร่ ซึ่งเป็นแปลงของช่องฮักนาอีสานของ เป็นช่องของพี่สาวนะคะพี่น้อง มาตรวจแล้ว ผลปรากฏว่าเจอทะลายปาล์มอยู่สามทะลายที่บ่เก็บนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่เพิ่นมาปลูกทุเรียน หลังจากปลูกทุเรียนแล้วเนี่ย เพิ่นก็มีการเก็บปาล์ม ตัดปาล์มนะคะ แต่ว่าเฮาไปเจออยู่สามทะลายที่บ่เก็บขึ้นรถไปนะคะพี่น้อง อันนี้ถือว่าให้ผ่านหรือบ่ผ่านพี่น้อง สามทะลายนี่ ถ้าน้ำหนักรวมนี่น่าจะเกิน 15 กิโลอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แล้วปาล์มช่วงนี้ปาล์มก็ราคาค่อนข้างที่จะดีแน่เนาะ ก็ขึ้นๆลงๆนะคะ 9 บาท 8 บาทกว่า 10 บาทก็มีค่ะ แล้วแต่มื้อค่ะ กะถือว่ารอบนี้ยังสอบบ่ผ่านอยู่เด้อ อันนี้ให้บ่ผ่านก่อน ต้องมาแก้มือรอบหน้าอีก 2 เดือน เพิ่นว่าอีก 2 เดือนเพิ่นจะมาปลูกทุเรียนในส่วนของต้นที่สอง ต้นคู่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าเฮาจะให้เพิ่นแก้โต แล้วจะลองเบิ่ง เดี๋ยวจะมาตรวจงานอีกทีหนึ่งว่าผ่านหรือบ่ผ่านนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาตรวจงานก่อนเนาะ หลังจากที่เฮามีการตัดปาล์มไปแล้วนะคะ อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะพี่น้อง เพิ่งได้มีเวลาที่จะมาตรวจนะคะ ก็เป็นคลิปแซวๆเล่นๆเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากความไปถึงช่องฮักนาอีสานนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรแน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮาเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะพาไปเบิ่งแปลงของช่องตรีฮักเกษตรเองนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจะคนละอย่างกับแปลงนี้โดยสิ้นเชิงเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็จะมีส่วนคล้ายๆนิดๆนะคะพี่น้อง ก็จั่งคอยติดตามเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ